นี่ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็หมานหลายนะคะเนาะ อุ้ยหมานหลายก็ซุมื้อแล้วจ้ามื้อนี้นะ นี่นะ หมานหลายก็ทุกมื้อเลยค่ะมื้อนี้นะมื้อนี้จ้า กุ้งสวยๆเลยนะคะเนาะ จ้า เพื่อนเบิ่งใกล้ๆ ตัวกุ้งนะคะมื้อนี้ เต้นดงเดงดงเดงเลยจ้า ก็มีแต่กุ้งล้วนๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่ใครมีปลาจ้าบ่ใครมีปลาป่นเลย ปลาป่นบ่ใครมีป่นแล้วจ้าปลาซิวปลาหยังบ่ใครเข้าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะ สูตรเหยื่อกับสูตรเก่าแล้วค่ะเพื่อนๆ สูตรเหยื่อกับสูตรเก่าแล้วจ้า สูตรที่แม่น้องเกดลงไว้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้องเกรซ channel นะคะเพื่อนๆ มื้อนี้กับพาเพื่อนๆมา ใส่ที่ดักกุ้งนะคะเนาะ ใส่ที่ดักกุ้งกันนะคะเพื่อนๆ พบกันในวันที่ วันนี้วันที่11เนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นเช้าก็สิเป็น12แล้วค่ะ เหยื่อแม่น้องเกดกับสูตรเก่านะคะเพื่อนๆกะปิกับ หัวอาหารปลาดุกนะคะ สูตรเก่านะคะเพื่อนๆ ใครอยากดูสูตรแม่น้องเกดใส่ เหยื่อ แม่น้องเกดก็เฮ็ดคลิปไว้อยู่นะคะเด้อในช่อง ไปดูคลิปได้นะคะ ในช่องของแม่น้องเกด channel นี่แหละค่ะเนาะ แม่น้องเกดก็ทำสอนสูตรเหยื่อใส่กุ้งอยู่นะคะเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็มามัดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลงไปใส่เลย ทางลงกับชันๆเนาะค่ะเนาะ ทางลงก็ประมาณนี้แหละค่ะ ลงยากๆนะคะเนาะ ทางลงก็ชันๆ ทางลงก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆมันยากนะคะเนาะ แม่น้องเกรซก็ขออนุญาตวางที่ดักกุ้งกันนะครับเพื่อนๆ พบกันมื้อเช้าแล้วจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มายามที่ดักกุ้งแล้วจ้ะเนาะ <laughs> ว่า โอ้ เขามาตึกแห ข่อยได้ใส่ไปกลางเว็นเลยอยู่นะ ข่อยมาเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปข่อย ถืกอยู่บ่มื้อนี้น่ะ ถืกอยู่บ่ล่ะ โอ้ จะใส่สองหลังนึงนะ อ๋อ อ๋อ สองคู่ จ้ะ เห็นอยู่ เพื่อน <laughs> มีหน่อยนึงค่ะ มีหน่อยนึงเนี่ย รุ่นหลังต่อไปจ้า ได้แล้วบ่ โอ้ย บ่ได้ตำ บ่ได้กิน นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็พอได้เก็บแล้วจ้ะเนาะ พอได้เก็บ นี่จ้ะ หน่อยแล้วจ้ะ พอได้เก็บอยู่ พอได้ตำแล้วจ้ะเนาะ โอ้ย โอ้ย ขึ้นขาอ่อน สามขึ้นอยู่ หลังนี้ก็ หลังเล็กละน้อยนะคะเนาะ เติมๆ กันไปจ้ะ แล้วเพื่อนๆ หลังนี้ก็จ้า ไคขึ้นมาแหน่นิดนึง <laughs> รุ่นหลังต่อไปจ้า ถืกปลายังปลาขาวบ่ได้บ่อนอยู่นี่ เฮ้ย โอ้ย ตัวนี้
ถืกเพี้ยน
จ้า โอ้ ของเสีย ของเสียอยู่ล่ม หลังนี้ก็พอได้เก็บกับเพื่อนๆ นี่นะ หลายหลังก็ลืมกันไปแล้วจ้ะเนาะ โอ้ย ท้ายถ้าบืนขึ้นมา เพื่อนๆ พอได้ตำจ้ะพอได้ตำ เพื่อนแล้วนี่นะ โอ้ยมามามา ไม่ล่มแล้วอะ จ้ะ มาเลยค่ะ นั่นกุ้งออกแล้ว มาลุ้นอีกสองหลังแล้วค่ะเพื่อนๆ อีกสองหลังสุดท้ายแล้วจ้ะเนาะเป็นยังไงเนาะ ว้าย เป็นไรไม่ได้สิล่มนะมัน อ้าวหลังนี้เป็นยังไงเนาะ เว้ย <laughs> ว้า สิ เดี๋ยวสั่นมากัน เด้ สั่นเบิ่งแล้วกะ ไข่แดงเล็กน้อยจ้า ว่าคือมือเขาก็ได้มาสาย เขาเมื่อก่อน อะไรเหยสองหลังเลยนะ เออเด้ เอาบ่เห็นตัวกุ้งเลยดิ แต่บ่เห็นอยู่จ้าเพื่อนๆ อยู่ข้างในเนาะตัวใสเดี๋ยวบ่เห็นจ้าว่ามันบ่มี <laughs> ต้องเขย่ากัน นี่เพื่อนๆหมานคือเก่า ไปสรุปคลิปกันอยู่บ้านแล้วจ้าบัดเดี๋ยว มาเบิ่งตอนเทกุ้งแล้วกันนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆ หมานเยอะๆจ้ะเนาะ หลังหน่อยหลังหลายไปใส่ละจ้า ค่ะเพื่อนๆ ปาดเพื่อนๆหลังนี้นะ ปาดที่เท่า จ้า เบิ่งนะคะเด้อเด้อเด้อ เบิ่งนะ เออ เราเก็บใส่กุ้งสองหนองแล้วค่ะเนาะหนองหนึ่งจะเป็นตัวดำแน่ เป็นใบไม้หลายนะจ๊ะเนาะใบไม้หลาย กุ้งจะสีแดงๆจ้ะ หนองหนึ่งจะกุ้งตัวใสเนาะค่ะเนาะหนองหนึ่งกุ้งดำ ก็ขึ้นอยู่กับน้ำเนาะจ๊ะเนาะ ใดใบไม้หลายกัน ป๊าดเพื่อนๆนะเบื้องหลังนี่จ้า ป๊าดที่ทอดอ่ะ เป็นกำเลยค่ะ มันจ้ะหลังนี่มัน เพื่อนๆเบิ่งเด้อ เราเกจิเทเบิ่งป๊าดมาดามาดามาดา กำเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็หมานหลายนะคะเนาะ อุ้ยหมานหลายก็ซุมื้อแล้วจ้ามื้อนี้นะ นี่นะ หมานหลายก็ทุกมื้อเลยค่ะมื้อนี้นะมื้อนี้จ้า กุ้งสวยๆเลยนะคะเนาะ จ้า เพื่อนเบิ่งใกล้ๆ ตัวกุ้งนะคะมื้อนี้ เต้นดงเดงดงเดงเลยจ้า ก็มีแต่กุ้งล้วนๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่ใครมีปลาจ้ะจ้าบ่ใครมีปลาป่นเลย ปลาป่นบ่ใครมีป่นแล้วจ้ะปลาซิวปลาหยังบ่ใครเข้าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะ สูตรเนี่ยกับสูตรเก่าแล้วค่ะเพื่อนๆ สูตรเนี่ยกับสูตรเก่าแล้วจ้า สูตรที่แม่น้องเกดลงไว้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อในช่อง YouTube ของแม่น้องเกดนะคะเลื่อนเบิ่งได้ค่ะเนาะกับคลิปที่ผ่านมานะจ้า คลิปทำเหยื่ออาหารเนาะค่ะเนาะง่ายๆเลยจ้าสูตรนี้นะได้ผลนะคะเพื่อนๆเนี่ยกุ้งนะ เข้าแน่นอนแล้วจ้า สูตรมีหัวอาหารกับกะปิสองอย่างแล้วค่ะเนาะไปรับชมได้นะจ้าเด้อ ว่ามีน้องเกดเฮ็ดจังไดแน่นะคะเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องเกด channel นี้นะจ้า แม่น้องเกดขอฝากอีกช่องทางหนึ่งนะคะเนาะแม่น้องเกดแฟนเพจนะคะเด้อเพื่อนๆฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องเกดนะเด้อจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า